เพื่อนตัวเล็กนะคะ เคยมาแล้วก็เอาน้ำมนต์นี้ไปกลับไปถูกหวยหลายแสนนะคะ เราชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ
วันนี้นะครับก็เราจะมาฉลองวันเกิดข้างในครับสวยแล้วก็ไปทำบุญกระดิ่ง
ฝั่งด้านนู้นก็คือประเทศเพื่อนบ้านของเราก็คือประเทศลาวนะจะบอกว่าตัวเล็กสุดยอดมากค่ะ ก็พรุ่งนี้ก็จะมีเสื้อนะคะ แล้วก็ใส่สบายแล้วก็จะมีสิ้นนะคะ แต่ว่าวันนี้ต้องไปเย็บตะขอก่อน
ได้ชุดว่านานแล้วแต่งหน้าอีกนานกว่าเดิมพรุ่งนี้ สวัสดีครับกลับพบกับเช้าวันที่2นะครับผม วันนี้นะครับจากที่เมื่อคืนได้สลบสลาย อย่างเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ตื่นมาพร้อม พลังงานที่เต็มเปี่ยมแล้วนะฮะ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวกันต่อ <laughs> เที่ยวอีกแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยว อาจจะในช่วงบ่ายที่วางไว้อาจจะเป็นน้ำตกหรือช่วงเช้าเราไปทำบุญกันก่อนเนาะเป็นแบบเข้ามายังไม่เที่ยวเลย เที่ยวแล้วเนี่ยยังไม่ได้ทำบุญเลยใช่ไหมเราก็ไปทำบุญกันนะครับ วันนี้ ตอนนี้เราก็กำลังจะทานข้าวเช้าก่อนครับผมวันนี้เวลาจะ10 โมงแล้วข้าวเช้า <laughs> อยู่ที่บ้านพี่ตัวเล็ก บ้านงานบุญนะครับผมที่จะมีงานกฐินในวันพรุ่งนี้นะครับผมกินข้าวเติมพลังกันก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างเดี๋ยวติดตามชมครับ
แต่ไม่กินนะคะ แปลกอ่ะ วันนี้สวยคือเมื่อวานเหมือนผีมากคือวันนี้ก็เลยขอสวยนิดนึงนี่ดูข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหนึ่งห่อใหญ่
หรือว่าความหมด
ข้าวเหนียวหนึ่งห่อใหญ่
<laughs> ข้าวสวย
กินกับลาบเป็ดแล้วก็แจ่วบองนะคะ อันนี้ชุดทำตกก็คือชุดที่ใส่เล่นเมื่อวานแต่อันนี้คือขอสวยๆนิดนึง
สัมภาษณ์ใช่ไหมคะก็อยากให้โฟกัสเรื่องงานนะคะไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย ติดงานงานเยอะแต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันวันนี้เราไปไหนบ้าง
วันนี้ก็ที่
พระธาตุบางพวน
ใช่
หลวงพ่อพระไสย แดงแหนมเนืองแล้วก็ว่าจะแวะศาลาแก้วกู่แต่ตอนนี้ขอแวะเติมพลังตอนเช้าก่อนนะครับผมมี อันนี้แนะนำ
อร่อยนะ
แจ่วโอด พูดจากแจ่วโอดปะบ้านนอกบ้านนอกพูดแต่พูดจักนะมีลาบเป็ดมีแจ่วโอดมีอาหารบ้านๆนะครับมันเป็นต้นเผือกกับใบเผือกแล้วก็เอาไปผ่านกรรมวิธีการดองแบบอีสานแล้วก็เอามาตำเป็นแบบเป็นแจ่วแบบลาวๆอ่ะชิมดูดิมันจะ
อร่อย
เปรี้ยวๆเค็มๆ
อันนี้คือแบบ the best มาก จนแบบจะขอกลับบ้าน พ่อไปไหนแล้วอ่ะ คือแบบอร่อยมาก อร่อยจริงๆ คือปลาร้าเขาดีมาก ปลาร้าเขาคือแบบหอมแล้วก็ดีมาก นี่นะคะ จะบองเน้นๆ
เจต้นไม่มีเบรกรถไม่มีเบรก ต้นไม่มีเบรกต้นฟาดเรียบ
เดี๋ยวไปเบิ้งเพื่อนห่อข้าวต้มมัดครับผมมื้ออื่นเพื่อนสิเฮ็ดบุญกฐินแต่มีข้าวต้มมัดใส่กล้วยใส่เค็มไปเบิ้งเพื่อนห่อแบบบ้านนอกบ้านนอกโบราณโบราณนะครับทำไม ทำห่อข้าวต้มเยอะเพราะว่าทำง่ายแล้วก็ได้จำนวนเยอะนะครับผมเก็บได้นานทำวันนี้พรุ่งนี้ก็ทำบุญได้อะไรเงี้ยก็เลยเป็นแบบเหมือนวิธีที่เขาจะต้องทำพิธีที่เขาต้องทำอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาห่อยังไง
เดี๋ยวเราก็จะไปไหว้พระกันก่อนนะคะ แล้วก็จะออกมาช้อปปิ้งด้านข้างเพราะว่าเมื่อกี้ดูแล้วนะคะ ด้านข้างคือของถูกมาก
ของถูกมาก
เราจะซื้อซิ่นนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะสวยๆลำแบบอะไรนะ
เราจะไปทำบุญเพราะว่าเมื่อคืนเราเล่นไพ่ทำบาปไปแล้ว วันนี้เราก็เลยจะไปทำบุญชดเชย
มาหนองคายรอบครั้งเนี้ยรอบที่3แล้ว ที่วัดพระไสยก็คือมาไหว้เคยมาไหว้พระแล้วครั้งหนึ่งเพราะว่าคือเหมือนตอนที่มาทำบุญอ่ะส่วนที่นี่ก็เป็นหนึ่งในที่ทำบุญของที่ของหนองคายเขาก็เลยจะพาไปทำบุญตามที่ต่างๆรวมถึงที่นี่ด้วย
ข้างในครับสวยแล้วก็ไปทำบุญกระดิ่งถวายกระดิ่งแล้วก็ติดต้นโพงทองด้วยข้างในคนเยอะครับข้างในสวยด้วยลองไปไหว้ดูข้างบนได้เลย
อันนี้คือตรงที่ตรงระฆังนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นการบริจาคที่ดินเนาะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวเราจะไปทำบุญกัน เดี๋ยวไปแขวนระฆังก่อนแล้วกันนะคะ
จริงๆวัดหลวงพ่อพระไสยเป็นวัดประจำเมืองหนองคายนะครับผมมีประวัติมายาวนานมากแล้วก็ประดิษฐาน พระพุทธรูปชื่อว่าพระไสยนะครับผมเป็นวัดประจำเมืองเนาะถือว่าเป็นวัดสำคัญถ้ามาหนองคายควรจะมาแล้วก็ประวัติพระนะครับผมดูได้ตามจิตรกรรมฝาผนังข้างบนก็จะมีประวัติตั้งแต่ว่าเดินทางมายังไงจากลาวจนปัจจุบันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะครับผมว่างๆอย่าลืมเข้ามาดูกันนะครับผม สมัยก่อนไม่มีสยาม มันไม่ได้เป็นสยามเนาะเราก็เรียกเป็นแคว้นก็คือจะมีศรีสัตนาคณหูตมีกรุงธนบุรีฉะนั้นเมืองไหนชนะมันก็จะเป็นสมบัติ
จมไป
ผัดกันชมมีตำนานเล่าว่าตอนสร้างพระอ่ะก่อนที่จะย้ายพระมาอะไรอย่างเงี้ยมีพราหมณ์ขึ้นมาขอว่าอยากได้พระพุทธรูปมาสักองค์หนึ่งหลังจากสร้างเสร็จอ่ะจะมีพระศุกร์พระเสริมพระไสยใช่ไหมก็จะมีพราหมณ์มาขอบอกว่าอยากได้ไปบูชาอะไรอย่างเงี้ยก็คือพอถึงตอนที่เคลื่อนย้ายพระศุกร์พระเสริมพระไสยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมด ยกเว้นพระ รู้สึกว่าพระศุกร์จะจมน้ำพี่ติ๊กทำบุญเร็วเอาไป ทำบุญพี่ติ๊กทำบุญ
ทำไปแล้วอะ
เอาเหรอ
วัดสวยอยู่ข้างบนคือแบบเย็นมาก แล้วแบบคนเยอะดี ก็โอเคค่ะ วัดสวยดี
อรหันตธาตุต่างกับพระบรมสารีริกธาตุเพราะอรหันตธาตุคือบรรจุกระดูกของพระอรหันต์แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบรมสารีริกธาตุก็คือบรรจุของพระพุทธเจ้า
อ๋อบรรจุ ของพระพุทธเจ้า
เหรอ เนี่ย
แวะนี่เราไม่ต้องแวะท่าเสด็จแล้วนะ
ฝากแม่
มาเดียวใส่อะไรก็ได้
ที่เขาเรียกนะเกาะอกที่มันเสื้อกล้ามแบบนี้ใส่ได้
ไปค่ะสีชมพู โอ้โห นี่ 3-4 ตัวแล้วนี่ เอาไม่อยู่แล้ว
สาวๆเหรอ อย่างที่เห็นเลยฮะด้านหลัง เพื่อการช้อปปิ้งเสื้อผ้าที่ไปใส่ไปเต้น หน้าขบวนรถแห่พรุ่งนี้ครับ บางคนมีแล้วก็จะซื้ออีกเอาอีกเราไม่เข้าใจผู้หญิงไง ใช่ไหม โอ้ดูแฟนตัวเองก่อน กี่ชุดก่อน เขาเป็นผู้หญิงก็ต้องสวยไหมทำไมงานใหญ่ทั้งที เออใส่เรามาลองดูพรุ่งนี้ดูซิว่ายังไง เลือกชุดว่านานแล้วแต่งหน้าอีกนะเดิมพรุ่งนี้
ได้ผ้าสิ้นมา2ผืน แล้วก็ได้แค่นั้นแหละ
ได้อันนี้ค่ะ อะไรนะ
สบาย
ผ้าสบายหรือ
สบาย ก็พรุ่งนี้ก็จะมีเสื้อนะคะ
เออถ้ามันเป็นผ้าขาวม้าใช่ไหม
แล้วก็ใส่สบายแล้วก็จะมีสิ้นนะคะ
แต่ก็ติดกับขอบกางเกงให้เป็นผ้าไหลได้อยู่นะ
พรุ่งนี้เราจะเห็นลุค complete นะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงเนาะ
แต่ว่าอันนี้มันบาง
แต่ว่าวันนี้ต้องไปเย็บตะขอก่อน
ถึงวัดพระธาตุบังพวนแล้วนะครับผมเดี๋ยว จำเป็นต้องไปไหว้นิดนึงเนาะมาถึงหนองคายพระธาตุบังพวนถือเป็นหนึ่งในพระธาตุเก่าแก่นะแถบภาคอีสาน นะครับผมสร้างมาตั้งแต่สมัยพ.ศ. 8ก็คือ 2,000 กว่าปีที่แล้วเนาะสร้างตามตำนานอุรังคธาตุพระธาตุบังพวนเก็บกระดูกช่วง กระเพาะปัสสาวะของพระพุทธเจ้าไว้เดี๋ยวยังไงก็เข้าไปสักการะก่อนแล้วก็ข้างๆพระธาตุบังพวนมีสระมุจลินนะครับผมต้องไปเก็บเอาเป็นสิริมงคลนิดนึงเอาไว้ถูกหวยเดี๋ยวได้หวยอะไรเดี๋ยวมาบอกกัน
ตอนนี้นึกว่าอยู่เชียงใหม่
วันนี้ยังสดชื่น
ซื้อน้ำอ้อยกันนะคะ เย็นๆชื่นใจ เพราะว่าเราอยากได้ขวดด้วยตอนนี้ เพราะว่าตัวเล็กแนะนำว่าเราต้อง ใส่น้ำ
จะบอกว่ารอบที่แล้วเพื่อนมาเพื่อนตักน้ำพระพุทธมนต์เอ้ยน้ำจากบ่อมุจลินไปนางบอกว่านางถูกหวยตั้งหลายแสนวะ
โอ
อย่าลืม้เก็บนะอย่าลืมเก็บนะพ่อไม่มา
กี่ขวดทั้งหมด6
เดี๋ยวเปลี่ยน
3 4 5 6นี่
เถ้าศิลปะโบราณก็คือจะเป็นอิฐแบบเนี้ยล้อมรอบไว้และศิลปะแบบนี้เห็นหน้าไหมจะเป็นเก้าหัว
นะ
อันนี้คือสระมุจลิน
อ๋ออันนี้น้ำมนต์เหรอ
ใช่สระมุจลินเป็นหนึ่งในสระที่ใช้ตักเอาเป็นน้ำพระพุทธ เอาใช้ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
แล้วก็ตรงนี้นะคะเขาจะห้ามสุภาพสตรีลง เดี๋ยวเราก็จะให้ฝากเอ็มนะคะ เป็นคนไปเอาน้ำจากในสระมาให้เรานะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นบริเวณทั้งหมดของวัดนะคะ ลักษณะก็คือจะเป็นแบบเหมือนอีสานเหนือเนาะ ก็คือเมื่อกี้ถามตัวเล็กข้างๆ ก็คือตรงนี้ก็คือก็จะเป็นพระธาตุเหมือนกันนะคะ
สระเนี่
งั้นเธอไปให้ฉัน
ยเกิดขึ้นพร้อมกับการสร้างพระธาตุ สร้างพระบรมธาตุเสร็จแล้วแล้วก็มีสระขึ้นมา
เดี๋ยว โนสุภาพสตรี
สระที่นี่ไม่เคยแห้งนะครับผมตั้งแต่สร้างพระธาตุมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 8คือ 2,000 กว่าปีที่แล้วสระนี้ไม่เคยแห้งเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าต้นน้ำมาจากไหนด้วย
ได้มาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือน้ำจากที่สระนะคะ อันนี้ก็เหมือนเป็นน้ำมนต์นะคะ ก็คือไว้บูชาเนาะ เหมือนที่ตัวเล็กเล่า ตัวเล็กบอกว่าเพื่อนตัวเล็กนะคะ เคยมาแล้วก็เอาน้ำมนต์นี้ไปกลับไปถูกหวยหลายแสนนะคะ เราชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ <laughs> มีความหวังทุกวันที่1และวันที่16นะคะ
สวยมากเลยค่ะพญานาค อันนี้เขาเรียกว่านะของบวงสรวง
องค์นี้คือพระธาตุบางพวนนะครับผมพระธาตุบางพวน รู้สึกว่าจะสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยพ.ศ. 8 พร้อมๆกับพระธาตุพนมที่จังหวัดนครพนมถือว่าเป็นพระธาตุเก่าแก่หนึ่งในแถบของภาคอีสานนะครับผมพระธาตุบางพวนก็จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุองค์ช่วงที่เป็นกระเพาะปัสสาวะหรือตรงประมาณหัวหน่าวของพระพุทธเจ้านะครับผมก็บรรจุอยู่ในนี้ส่วนพระธาตุพนมจะบรรจุพระอุรังคธาตุอุรังคธาตุก็คือหน้าอกกระดูกช่วงหน้าอกของพระพุทธเจ้านะครับผมที่นี่เป็นวัดเก่าแก่ถ้ามาหนองคายควรจะมาไหว้นะแล้วก็มาดูศิลปะวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยครับผมสวยอย่าลืมเดี๋ยวมาถูกหวยแน่นอนมาที่นี่ confirm
ไม่ต้องซ้อนมายืนข้างหน้าเลยค่ะ
ไม่ต้องซ้อน
ยืนเรียงเป็นหน้ากระดานเลยค่ะ
ดีใกล้ดีจะได้ก็เลย
ไม่ต้องซ้อนค่ะ
ดูแผนก่อนนะครับดูแผนก่อนแป๊บนึง เยอะเดี๋ยวจำสถานที่ไม่หมด
อย่าลืมว่าเป็น
หิวยังอ่ะ หิวกันยัง
ปาสถานที่ต่อไปนะครับผมศาลาแก้วกู่เนาะ เดี๋ยวเราพาไปชมศิลปะ พุทธผสมพราหมณ์นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้างจริงๆที่นี่เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของจังหวัดหนองคายนะครับผมศาลาแก้วกู่แต่เข้าไปดูเราจะเห็นสถาปัตยกรรมที่แบบ แปลกตานิดนึงอาจจะมีกิมมิคนิดนึง art นิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูกันปะมันก็ไม่ได้สยองนะเพราะว่ากลางวันนั่นแหละแต่ว่ากลางคืนก็ไม่แน่ เป็น11ถูกไหมพี่ ใช่เป็น11
เหมือนผัดคิวอะน่ะ
11 ครับผม11คนนี่เป็นสุภาษิตโบราณหมาเฮาสร้างกระตามสร้างปากหมาเอาแต่สายซาตาสีเบื้องหมากับสร้างอารมณ์ประมาณว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ ถ้ารู้ตัวเองว่าเป็นช้างอ่ะหมาจะเห่าช่างหัวมัน อันเนี้ยชัดเลยว่าความเชื่อแบบพราหมณ์ผสมกับความเชื่อแบบอีสานเพราะว่าสมัยอีสานก่อนที่พระพุทธศาสนาจะเข้ามาเราจะเชื่อว่าปู่สังกษาย่าสังกสีคือคนที่ให้กำเนิดมนุษย์ทั้งหมดนิกายก็คือนิกายที่บูชาพระนารายณ์เป็นใหญ่แต่ถ้าบูชาพระศิวะเป็นใหญ่ก็จะเรียกว่าไสวนิกาย จะเป็นสองหลักใหญ่ๆตามศาสนาพราหมณ์ คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ จากบนสวรรค์แล้วพระนารายณ์ก็เลยอวตารมาปราบ พอหลังจากนั้นอวตารมาปราบก็เลยกลายเป็นว่าในพระราชพิธีตามโบราณอ่ะจะต้องมีหอยสังเพราะว่าเชื่อกันว่าเป็นรอยมือของพระนารายณ์ใช่เพราะเชื่อว่ารอยมือพระนารายณ์อยู่บนหอยสัง
เออที่เป่า รู้สึกแบบว่าโอ้โหเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยอะค่ะรูปปั้นแต่ละรูปนี่ดูแล้วแบบ ไม่มีความน่ากลัวมันแบบมันนุ่มตาเหมือนจะจับมันนุ่มๆอะบอกไม่ถูกก็ต้องมาดูเองนะคะ
เพิ่งสร้างมาไม่เกิน50 ปีนะจริงๆที่เนี่ยถ้ามองในมุมของฝรั่งมันจะเป็น art museum อ่ะคือทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างมามันจะถูกตีความในเชิงพระพุทธในเชิงศาสนาหมดเลยศาสนาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงพระพุทธศาสนานะแต่หมายถึงศาสนาพุทธกับศาสนาพราหมณ์ผสมกันจะเห็นว่าศาสนาพราหมณ์ก็จะเป็นเทพเจ้าทั้งหลายศาสนาพุทธก็คือพระพุทธเจ้าก็ปนกันไปฉะนั้น ก็จะอิงจากนิทานพื้นบ้านสุภาษิตอีสานบ้างอะไรแบบนี้แล้วก็เอามาตีความสร้างเป็นศิลปะใหม่ๆอะไรเงี้ยเข้ามาก็เหมือนดู art museum อ่ะแค่20 บาทเองค่าเข้าอ่ะเข้ามาดูแต่ว่าร้อนนิดนึง <laughs> ดูวนๆดูนะครับ อันนี้มัน ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นตามศาสนาพราหมณ์ก็คือพระนารายณ์เห็นไหม พระนารายณ์พระแม่ลักษมีแล้วก็พญานาคพญาอนันตนาคราชขดเป็นบัลลังก์อยู่ในทะเลน้ำนมแล้วก็จะมีพญาครุฑเสริมขึ้นมาแสดงว่าพญาครุฑเสริมขึ้นมาก็เป็นความเชื่อในแบบไทยๆที่รับมาว่าแบบพญาครุฑต้องเป็นพาหนะของพระนารายณ์เท่านั้นอะไรเงี้ยอย่างองค์ข้างหลังนั้นก็จะเห็นเป็นพระพุทธเจ้าชนะมารถูกไหม องค์พระพุทธเจ้าชนะมารข้างล่างก็จะเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมซ้ายมือที่ขี่ช้างอยู่ก็คือพญามารณวันที่จะตรัสรู้เห็นไหม ก็จะเอาพระแม่ธรณีมาบีบมวยผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งในบทสวดพาหุงเป็นบทแรกเลยมาลาติเลกามะพยุชตสัพพลิติงพวกนี้ก็คือแบบพระพุทธเจ้าชนะมารก่อน หัวก็จะเป็นพวกมารหางก็จะเป็นเทวดาถือเพราะว่าพญานาคอ่ะเวลาหมุนไปเรื่อยๆอ่ะก็จะแสบร้อนแล้วก็จะคายพิษออกมาพอคายพิษออกมาคนที่โดนคนที่ตายก็คือพวกมารทั้งหลายส่วนเทวดาที่อยู่ห่างๆก็ไม่โดนอะไรส่วนถ้าพิษออกมาเยอะ พระศิวะก็จะดูดพิษเข้าไปเยอะก็จะกลายเป็นว่าปัจจุบันพระศิวะก็จะคอดำเพราะมาจากพิษนาค สนุก
จะบอกว่าตัวเล็กสุดยอดมากค่ะ ข้อมูลมาแบบแน่นมาก คือเรามาคือแบบเราไม่มีข้อมูลอะไรมาคือแบบ blank เลย ตัวเล็กมาคือแบบอู้ข้อมูลแน่นเวอร์ ไม่ต้องจ้างไกด์ค่ะ จ้างตัวเล็กได้ ดูมันดูเป็นศิลปะได้นะ มันดูแบบเป็นเขาเรียกยังไงอะ ความคิดเดียวกับเหมือนฝรั่งนะ มันคือ art museum อะมันคือศิลปะแบบเหมือนผสมสมัยใหม่อะคือมันไม่ใช่แบบไม่ใช่เชิงพุทธ เหมือนถ้าเราไปอันนี้มาไม่ไหว้เลยนะ เพราะเราอะรู้สึกว่ามันไม่ใช่พุทธอะ เราก็ดูว่ามันเป็นแค่ศิลปะชนิดหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเหมือนเราไปพระธาตุอย่างเงี้ยเราก็คือมันคือพระพุทธศาสนาไง แต่เนี้ยมันก็คือแบบเขาก็ทำสวยดีมันมีความแบบเป็นเอกลักษณ์อะมันทำให้แบบการคนเลยอยากเข้ามาถ่ายรูป ถือว่าเป็นหนึ่งแลนด์มาร์คที่แบบอยากแนะนำให้ทุกคนมานะคะ ก็ตอนนี้นะคะเราจะอยู่อันนี้เราแวะมากินข้าวกันที่แดงแหนมเนืองนะคะ ก็คือร้านขึ้นชื่อของที่หนองคายเนาะก็คือส่วนใหญ่ก็คือเวลาใครที่มาแบบต่างจังหวัดเขาก็จะพากันมากินข้าวที่นี่นะคะ เพราะว่าหนึ่งคือรสชาติก็คือเป็นแบบดั้งเดิมเหมือนที่เราเคยเห็นแบบที่เขากระจายไปอยู่ในกรุงเทพนะคะ แล้วก็วิวดีค่ะ เพราะว่านี่คือริมแม่น้ำโขงเลยก็เนี่ยค่ะ แม่น้ำโขงอันแสนกว้างใหญ่ของเรา แล้วก็ฝั่งด้านนู้นก็คือประเทศเพื่อนบ้านของเราก็คือประเทศลาวนะคะ
เราก็จะแบบ say hello เพื่อนบ้าน
เฮ้ยเรือ Say hello
เออฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งลาวจริงๆเขาก็ไม่ได้ต่างจากเราเนาะต่างกันแค่สำเนียงภาษา จริงๆสมัยก่อนมันก็ไม่ได้มีลาวไม่ได้มีไทยเนาะ
บรรยากาศดี เห็นเขาบอกว่าวันบรรยากาศเหมือนเชียงคานเลยวันหลังเราจัดทริปไปเที่ยวเชียงคานบ้างดีกว่า
แต่ว่าถือว่าบรรยากาศดีนะเย็นๆแบบนี้ จริงๆตรงช่วงร้านแดงแหนมเนี่ยมันจะมีตลาดคนเดินริมโขงด้วยนะครับผมอาหารการกินเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเดินชิลๆเล่นๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยถือว่าโอเคเลยนะบรรยากาศ
ใช่ยิ่งตอนเนี้ยมันแดดมันก็แบบใกล้จะตกเนาะแล้วก็ลมก็ดี
แดดร่มลมตก
ถ้าเกิดเดินกลางวันเนี่ยอาจจะเป็นลมได้เพราะว่าน่าจะร้อนนะคะ
นุก รูดกระเป๋าได้ดีมาก ครั้งแรกในชีวิตค่ะ ผ้าตรงอะไรไม่เอาแล้วนะ
มีนา เป็นเมืองเงียบๆเนาะ
เฮ้ยปลา
เป็นเมืองเงียบๆง่ายๆแต่ว่าไม่ได้หวือหวาอะไรแล้วก็ มันสวยโดยที่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเนาะ
ชอบนะมันดูแบบมันดูชีวิตมันดู slow life จริง
เหมือนเหนื่อยแบบเหมือนเหนื่อยจากกรุงเทพอะเนาะ
มันดู
เหมือนเหนื่อยจากรถไฟฟ้ารถติดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเจอชีวิตที่แบบ slow slow ชีวิตที่แบบเป็นจังหวัดที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากคนกับวิถีชีวิตของเขาจริงๆอะ
จริง
เรียบง่ายไปหมดเลยไม่ได้หวือหวาไม่ได้แบบแสงสีอะไรมากมายแต่ชีวิตเขาก็แบบดูแล้วมันสบายตาสบายใจ
แล้วจังหวะเรามาคือแบบดีมากคือแบบมันไม่มีฝนอ่ะคือก่อนหน้านี้คือเราอย่างที่เรารู้เพราะมีพายุเข้าทำให้ภาคอีสานฝนตกแต่นี่คือมาแบบ คือแบบอากาศเป็นใจอ่ะแล้วฝนตกที่ไหนกรุงเทพฝนตกจนน้ำระบายไม่ทัน
ฮัลโหลปลาพา80เป็นไงบ้าง
ที่นี่อากาศดีมากค่ะ
ก็แบบว่าพลาดมากไม่ได้มารับความร้อนความสนุกกันเลยหาโอกาสให้ได้สักทีนะจ๊ะที่จะมานะ หรือก็รู้นะว่าใครใช่ไหม <laughs> ฝากให้กำลังใจชาวกรุงเทพที่น้ำท่วมทุกคนด้วยนะคะ ที่นี่ไม่ท่วมจ้า ขอ <laughs> ให้กำลังใจชาวรามด้วย
เธอได้ดูมุมสวยของเขานะ นี่ดูมัน
ครับแล้วตอนนี้นะครับมาอยู่ที่จุดชมวิวของหนองคาย Walking Street นะครับริมแม่น้ำโขง หลังจากที่เราเดินแดงแหนมเนืองเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ใกล้กันเลย อากาศดีมากครับข้างบนนี้อันนี้นะครับจะเป็นวิวที่เราสามารถเห็นถนนคนเดินได้ด้วยนะครับ สวยไหม แล้วก็ข้างหลังเนี้ยจะเป็นอีกฝั่งนึงก็จะเป็นริมแม่น้ำโขงด้วยนะครับทำให้แบบเดินช็อปไปแล้วก็แบบเฮ้ยมองวิวไปลมเย็นๆรับรองว่าเงินในกระเป๋าคุณจะหมดเร็วมากเพราะมันเพลินมากเพราะมันไม่ร้อนนะครับดูจากของที่ซื้อมาได้ของเยอะมาก ก็วันนี้นะครับก็เราจะมาฉลองวันเกิดล่วงหน้านะครับให้กับ ไกด์แล้วก็พี่ฟ้านะครับเพราะว่า เกิดอยู่ที่12กับ13นะครับใกล้ๆกันแล้วทีนี้ อันไหนก็เป็นโอกาสที่แบบเราได้รวมตัวอยู่ที่นี่แล้วอะไรเงี้ย ก็จะทำการฉลอง วันคล้ายวันเกิดล่วงหน้าให้กับเขาทั้งสองคนกันนะครับ รู้เท่านี้ที่อยู่กันตรงนี้เอง
นี่นะคะ เราจะเป็นการเซอร์ไพรส์นะคะ
ล่วงหน้า10 วัน
ล่วงหน้า10 วัน สำหรับ2คนนะคะในแก๊งเราก็คือ พี่ฟ้าวัทยานะคะกับน้องไกด์นะคะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสีหน้าเจ้าของวันเกิดทั้งสองคนจะเป็นยังไงบ้าง กับการเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้นะเราไปดูกันครับ อันนี้นะครับเป็นวันเกิดล่วงหน้าของไกด์แล้วก็พี่ฟ้าเลย มาฝั่งนี้เลย
ยังถ่ายรูปให้สวยๆกัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เย้
คนหน่อย
หน้าสวยด้วย
ไม่ได้
ยังไม่อาบน้ำมาบิวมา ไม่เดี๋ยวบิวเป็นคนถ่ายให้ดีกว่าค่ะอาบน้ำ
เธอนั่งใกล้ๆกันหน่อยเธออย่ากลัวเขาสิ
ไม่เป็นไรนะ โหยมันสวยอะ
ไอ้เกี้ยวนะกี่โมงแล้วอะเกี้ยวน้อย นี่ต้นกบล้อไง
เช้าวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่แล้วเดี๋ยวก่อนกลับกรุงเทพก็คือทำบุญกฐินกับที่บ้านนะครับ ใส่บาตรข้าวเหนียวอะไรเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้ได้รับนะครับผม
ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเราได้ถวายภัตตาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้จะถึงคิวพวกเราบ้างแล้วที่จะได้ทานข้าวเช้านะครับผมเดี๋ยวเราก็จะทานข้าวเช้ากันแล้วเดี๋ยวหลังจากทานเสร็จแล้ว เราจะมีขบวนแห่ครับผมไปที่วัดกันนะครับ
เหนื่อยแล้ววันนี้วันสุดท้ายกำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับผมเมื่อเช้าทำอะไรบ้าง
เมื่อเช้าก็ตื่นนะครับ แล้วก็ตื่นแล้วก็พยายามจะต้องตื่น
หลังจากที่เหนื่อย
<laughs> เพราะว่าตื่นเช้ามากเพราะว่าเหนื่อยเหนื่อยมาหลายวันนิดนึงเพราะว่าเที่ยวเยอะใช่ไหม
อ่าฮะ
ทีนี้เราเนี้ยก็จะมีการทำบุญใหญ่ร่วมกันนะครับกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็ได้เวลาที่เสร็จสิ้นพิธีการเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็
ใช่
ทางพวกเรากำลังเดินทางกลับกรุงเทพกันครับผมเพื่อไปทำงานต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่า
เอาบุญมาฝากทุกคนด้วย
นี้ยังอยู่ต่อช่วยเคลียร์อยู่นะครับ
ใช่จะช่วยเคลียร์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาบุญมาฝากด้วยเป็นบุญกฐินนะครับผมทำบุญใหญ่ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์
โอเคครับ เดี๋ยวไงเจอกันใหม่ในทริปหน้านะครับผมวันนี้สวัสดีบ๊ายบายครับ